พยากรณ์อากาศวันนี้ และสภาพอากาศวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 28 มกราคม 2564 เตรียมตัวหนาวกันอีกรอบตั้งแต่เย็นวันนี้ โดยภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงไป 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลรวมทั้งภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงไป 1-2 องศาเซลเซียส เราไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ต้องการที่จะแจ้งสภาพอากาศ สามารถแจ้งกันมาได้ โดยการฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 28 มกราคม 2564 กันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่ จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศเวียดนาม และประเทศลาวตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานของประเทศไทยในเย็นวันนี้ ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรง โดยภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงไป 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบนในช่วงวันที่ 29 ถึง 30 มกราคม 2564 นี้ จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนอง และมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นเป็นบางแห่งในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง ทั้งหมดนี้ก็เป็นการพยากรณ์อากาศวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 28 มกราคม 2564 โดยวันนี้จะมีอากาศเย็นเข้ามาอีกระลอกนะครับ ตั้งแต่เย็นวันนี้ โดยภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงไป 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล รวมทั้งภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงไป 1-2 องศาเซลเซียส ก็ขอให้เพื่อนๆ เตรียมพร้อมกับการรับลมหนาวระลอกใหม่นี้นะครับ และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับพยากรณ์อากาศวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ